สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Property Advantage จะพาไปชมคอนโด River Park ค่ะ ตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน 72 ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นอาคารสูง 15 ชั้นนะคะ อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าเซียร์รังสิตค่ะ ปรับลดราคาพิเศษแล้วนะคะ จากราคาเดิม 700,000 บาทค่ะ ตอนนี้ลดราคาลงมาเหลือเพียง 600,000 บาทเท่านั้นนะคะ ห้องอยู่ภายในโครงการ River Park Condo นะคะ อยู่ตึก C ชั้น 8 ค่ะ มีขนาดพื้นที่ใช้สอยรวม 34.2 ตารางเมตรนะคะ มีขนาดหน้ากว้าง 4 เมตรค่ะ ลึก 8.6 เมตรนะคะ ภายในเป็นห้องสตูดิโอนะคะ ตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์ติดผนังและกระจกบานใหญ่ค่ะ ภายในห้องพักยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเตียงนอน แอร์ ตู้เสื้อผ้า built-in ชั้นวางทีวี โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เย็น ผ้าม่าน และเครื่องซักผ้าใหม่ค่ะ ภายในห้องพักยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ตกแต่งด้วยกระเบื้องอย่างดีค่ะ พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นอีกหนึ่งเครื่อง และเครื่องระบายอากาศให้อีกหนึ่งเครื่องค่ะ ทำเลดีนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ การเดินทางยังสะดวก อยู่ใกล้ถนนพหลโยธิน ถนนวิภาวดี และถนนลำลูกกาค่ะ บรรยากาศดีเงียบสงบนะคะ น่าอยู่อาศัย อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าเซียร์รังสิตเพียง 400 เมตรค่ะ และโรงพยาบาลแพทย์รังสิตเพียง 1.2 กิโลเมตรนะคะสำหรับราคาขายปรับลดราคาลงมาแล้วเหลือเพียง 600,000 บาทนะคะ คิดเป็น 17,543 บาทต่อตารางเมตรค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักหาเราตามเบอร์ในคลิปได้เลยค่ะ